ผู้ชาย
เอาคนแรกนะคะ
พี่คุณแนะนำเอาคนไหนก่อน
คนแรก
เรียงเรียงลำดับเรียงลำดับเลยก็ได้ค่ะเรียงลำดับ
ตามลำดับของ สามีก่อน
คนคนที่หนึ่ง
เรียงลำดับเก้า
หนึ่ง
โอ้โห
สามีสามีคนที่หนึ่งก่อน
ไม่ต้องเขินเราอ่ะ
เออ
เอ อสามีคนที่หนึ่งให้รีวิวเออ
เอาพี่ก้าวขยับพี่ก้าวขยับไปตรงกลางครับเรียก
เรียกเอาตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้
ไม่ค่อยได้ยินนะครับผมบังหูอยู่
ให้
ครับโอ้ขอโทษครับ
ให้ อ่าสามีคนที่หนึ่งรีวิว character ตัวเองค่ะสั้นๆว่า
ครับประโยคนะผมว่า
แซ่บยัง
ขอให้มีมาเก้าให้มี
ตั้งใจจะพูดประโยคเดียวแล้วเดินไป
สามคำ
ไม่เอาประโยคที่เตรียมไว้ที่เตรียม
โอเคครับสายไฟน้องซ้ายโอเคมาอะไรนะ
ให้รีวิวรีวิว character ตัวเองค่ะ
รีวิวรีวิว character เรา
สามีคนที่หนึ่ง
ชื่อที่สุดครับในเรื่องฮะ
ที่สุด
ชื่อชื่อพีท
อ่า
ชื่อจริงชื่อพิสุทธิ์ครับ
อ่า
ก็ โอ้มันก็สักพักแล้วเหมือนกันนะ จะเป็นหมายถึงจำไม่ได้ อ่าก็ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นวัยรุ่นนะฮะที่ค่อนข้างอยู่ในช่วงที่เรา ก็ บ้าๆหน่อยผมเราก็จะเจ้าชู้หน่อยแต่ว่าพอเรามาเจอทองนี่ก็คือเหมือนเป็น รักแรกของเราเหมือนกันครับ